เจ้าบ่าวมหาเศรษฐีประสบอุบัติเหตุก่อนวันแต่งงานแต่เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม มหาเศรษฐีหนุ่มอีธานสแตนฟอร์ดกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในอีกไม่กี่วัน ค่ำคืนก่อนเดินทางไปลองชุดเจ้าบ่าวรถของเขาพุ่งชนอย่างรุนแรง โลกทั้งใบมืดดับลงทันที เสียงหวีดร้องของเบรกดังสะท้อนในหู ร่างของเขาถูกแรงกระแทกเหวี่ยงไปพร้อมกับเสียงกระจกแตกกระจาย จากนั้นความเงียบงันเข้าปกคลุมทุกสิ่ง เมื่อเปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้นแสงจ้าส่องทะลุเข้ามา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออวนไปทั่วอากาศ หัวใจเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นเพดานสีขาวสะอาดของโรงพยาบาล มือของเขากำแน่นบนผ้าห่มรู้สึกถึงรอยเย็บที่ขมับขวา เขาพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นจากนอกห้อง เขาจำเสียงนั้นได้ดีเสียงของเรเชลคู่หมั้นของเขา แต่สิ่งที่เธอพูดทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ ไม่จริงเขาตายไปแล้วคุณหมอต้องตรวจสอบอีกครั้ง หัวใจของอีธานกระหน่ำเต้นรัว ตายงั้นหรือ เขายังหายใจยังรู้สึกแต่ทำไม ร่างกายของเขาสั่นเทาเมื่อพยายามยกมือขึ้นดูตัวเองในกระจกที่ปลายเตียง ดวงตาของเขาขยายกว้าง ภาพสะท้อนตรงหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในกระจกไม่ใช่เขา มันคือใบหน้าของชายแปลกหน้า ผิวขาวซีดรอยแผลเป็นลากผ่านขมับซ้ายดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่ไม่ใช่ของเขา อีธานหายใจติดขัดจับใบหน้าตัวเองแน่น สัมผัสทุกอย่างเหมือนจริงแต่มันไม่ใช่เขา นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเสียงของเขาแหบพร่าและสั่นเทา เสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าห้อง เขาฟื้นแล้วคนไข้หมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ดฟื้นแล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ดอย่างนั้นหรือ เขามีชื่อมีตัวตนแล้วทำไมพวกเขาเรียกเขาด้วยตัวเลข ประตูเปิดผัวชายวัยกลางคนในชุดกาวขาวเดินเข้ามา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึง เป็นไปไม่ได้คุณฟื้นขึ้นมาได้ยังไง อีธานกำมือแน่นสับสนจนแทบควบคุมตัวเองไม่อยู่ ฉันคืออีธานสแตนฟอร์ดเกิดอะไรขึ้นกับฉัน หมอสบตากับพยาบาลก่อนจะพูดช้า ฮ่าฮ่า คุณคือใครนะ หัวใจของอีธานหล่นวูบ ฉันคืออีธานสแตนฟอร์ดมหาเศรษฐีคู่หมั้นของฉันอยู่ที่ไหน ดวงตาของหมอเต็มไปด้วยความลังเล เขาหันไปหยิบแฟ้มคนไข้เปิดมันออกแล้วพูดประโยคที่ทำให้อีธานเย็นวาบไปทั้งตัว คุณเข้าใจผิดแล้วคุณชื่อลูคัสมอร์แกน โลกทั้งใบเหมือนพลิกกลับตาลปัตร อีธานส่ายหน้าแรงๆจับศีรษะตัวเองเหมือนพยายามฉีกความจริงออกจากหัว ไม่คุณโกหก แต่แล้วภาพหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัว ภาพของชายแปลกหน้า ภาพของอุบัติเหตุ และเสียงกระซิบสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ ชีวิตนี้เป็นของฉันแล้ว เสียงนั้น ดังชัดเจนในหัวราวกับใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหู อีธานตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นซึมออกมาตามไรผม หมอและพยาบาลมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง ผมไม่ใช่ลูคัสเขาตะโกนเสียงดังพยายามลุกจากเตียง แต่ขาของเขาอ่อนแรงเหมือนร่างกายนี้ไม่คุ้นเคยกับเขาเลย หมอรีบกดปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่ คุณต้องสงบสติอารมณ์ สงบงั้นหรืออีธานคำรามผมตื่นมาในร่างคนอื่นคุณบอกผมสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นคนในชุดเครื่องแบบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนบุกเข้ามา พวกเขาตรงเข้าจับแขนอีธานกดลงบนเตียง ปล่อยฉันฉันคืออีธานสแตนฟอร์ด พาเขาไปที่ห้องตรวจทางจิตเวชหมอออกคำสั่งเสียงเรียบ อีธานดิ้นรนแต่แรงของเขาไม่พอที่จะต้าน หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกจากอก พวกเขาลากเขาออกจากห้องผ่านโถงโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยผู้คน สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เขาบ้างสงสัยบ้างหวาดกลัว แล้วเขาก็เห็นเธอ เรเชล เธอยืนอยู่ตรงมุมทางเดินดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ข้างกายเธอ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ ชายที่มีใบหน้าเดียวกับอีธาน สแตนฟอร์ด อีธานเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น ชายคนนั้นสวมชุดสูทหรูหรามือของเขากุมมือเรเชลไว้แน่น ราวกับกำลังปลอบโยนเธอ ไม่มันเป็นไปไม่ได้ อีธานสะบัดตัวสุดแรงร้องตะโกนสุดเสียง เรเชลผมอยู่นี่ เธอหันมามองแต่แววตาเต็มไปด้วยความงุนงง ราวกับเธอไม่รู้จักเขาเลย อีธานเธอพึมพำมองไปที่ชายข้างกาย เป็นอะไรหรือเปล่าชายคนนั้นถามเสียงอ่อนโยน เสียงของเขาเหมือนอีธานทุกอย่าง ราวกับเขาขโมยชีวิตของอีธานไป อีธานรู้สึกเหมือนถูกเหวี่ยงลงสู่เหวลึก ทุกสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยวไม่จริง มันต้องเป็นฝันร้าย เขาสะบัดแขนสุดแรงพยายามดิ้นหนีจากเจ้าหน้าที่ที่จับตัวไว้ เรเชลผมคืออีธานสแตนฟอร์ด เสียงตะโกนของเขาดังก้องไปทั่วโถงโรงพยาบาล แต่ใบหน้าของเรเชลมีเพียงความสับสนและหวาดกลัว เขาเป็นใคร เธอถามชายข้างกายน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ชายที่ดูเหมือนเขาเพียงแค่ยิ้มบางๆเอื้อมมือโอบไหล่เธอ เขาเป็นแค่คนป่วยเสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น ไม่จริงอีธานตะโกนลั่นแกเป็นใครทำไมแกถึงมีหน้าฉัน หมอและเจ้าหน้าที่ออกแรงกดตัวเขาไว้แน่น รีบนำตัวเขาไปห้องกักกันด่วน โลกของอีธานหมุนคว้าง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เสียงเรเชลดังแว่วเข้ามาในหูน่าสงสารจัง เธอมองเขาด้วยสายตาเวทนาราวกับเขาเป็นแค่คนบ้าที่พร่ำเพ้อ แล้วเธอก็หันไปหาชายอีกคนจับมือเขาไว้แน่น กลับบ้านกันเถอะ อีธาน หัวใจของอีธานแตกสลาย เธอเรียกมันว่าอีธาน ไม่มันเป็นไปไม่ได้ อีธานกรีดร้องสุดเสียงดิ้นรนสุดแรง แต่ร่างของเขากลับไร้เรี่ยวแรงเหมือนคนที่ไม่เคยเป็นเจ้าของมันมาก่อน ชายคนนั้นขโมยทุกอย่างไปจากเขาแล้ว และไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือใครอีกต่อไป อีธานถูกลากเข้าไปในห้องกักกัน ประตูเหล็กหนักปิดลงเสียงล็อกดัง แกรก ภายในมีเพียงแสงไฟสีขาวซีดกับกำแพงเย็นเยียบสี่ด้าน เขาหอบหายใจหนักกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว นี่มันไม่ใช่ฝัน มันเป็นเรื่องจริง มีใครบางคนขโมยร่างของเขาไปขโมยชีวิตของเขาไป แต่ทำไมและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เขากุมขมับภาพอุบัติเหตุแวบเข้ามาในหัว เสียงกระจกแตกกระจายเสียงหวีดร้อง แล้วเสียงกระซิบชีวิตนี้เป็นของฉันแล้ว เขาขนลุกซู่นั่นไม่ใช่เสียงของเขาเอง มันเป็นเสียงของใครบางคน หรือบางทีอาจเป็นเสียงของชายที่อยู่ในร่างของเขาตอนนี้ อีธานหายใจติดขัดสมองหมุนคว้าง ฉันต้องหาคำตอบเขาพึมพำ เขาไม่ใช่คนบ้าเขาจำทุกอย่างได้ชัดเจน ถ้ามีใครบางคนเข้ามาแทนที่เขางั้นตัวเขาเองก็ควรมีอดีตของใครบางคนเช่นกัน ลูคัส มอร์แกน ชื่อที่หมอเรียกเขา อีธานกัดฟันข่มความกลัวไว้ ถ้าเขาจะทวงคืนชีวิตเขาต้องเริ่มจากการหาคำตอบว่าลูคัส มอร์แกนคือใคร อีธานกวาดสายตามองรอบห้องกักกัน ไร้หน้าต่างมีเพียงเตียงแข็งๆกับกล้องวงจรปิดมุมห้อง ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อกันเขาออกจากโลกภายนอก แต่มันไม่มีทางหยุดเขาได้ เขาต้องหาความจริง เขาลุกขึ้นเดินตรงไปที่ประตูเหล็กเคาะมันแรง ฮ่าฮ่า เฮ้มีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเม้มปากแน่นพยายามสงบสติ สมองของเขายังคงหมุนติ้วหาคำตอบ ลูคัส มอร์แกน ชื่อที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต ทำไมเขาถึงตื่นขึ้นมาในร่างของชายคนนี้ หรือว่าลูคัสจะเป็นใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ ทันใดนั้นเสียงกุกกักดังขึ้นจากอีกฝั่งของกำแพง อีธานหันขวับหูจับเสียงทันที มีใครบางคนอยู่ข้างห้อง เขาขยับเข้าไปใกล้กำแพงวางมือแนบมันไว้ เฮ้ เขาลองกระซิบ มีใครอยู่ตรงนั้นไหม เงียบ แต่แล้ว นายไม่ควรตื่นขึ้นมา เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากอีกฝั่งของกำแพง อีธานเย็นวาบไปทั้งตัว ใครพูด เขาถามเสียงเบาแต่หนักแน่น เงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนที่เสียงนั้นจะดังขึ้นอีกครั้ง นายไม่ใช่คนแรก และนายจะไม่ใช่คนสุดท้าย อีธานตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มันหมายความว่ายังไง เกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่นมาก่อนแล้วงั้นหรือ อีธานรู้สึกเหมือนร่างกายกลายเป็นน้ำแข็ง ลมหายใจของเขาติดขัด นายหมายความว่ายังไง เขากระซิบถามชิดกำแพงมากขึ้น เงียบ เหมือนคนข้างห้องลังเล แล้วเสียงแหบพร่านั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง นายถูกเลือก อีธานขมวดคิ้วกำหมัดแน่น เลือกอะไร ใครเป็นคนทำ เงียบไปอีกครั้งก่อนที่เสียงนั้นจะพูดช้า ฮ่าฮ่า มันคือข้อตกลง การแลกเปลี่ยน และตอนนี้ นายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เลือดในกายของอีธานเย็นเฉียบ การแลกเปลี่ยน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างนั้นหรือ ฉันไม่ได้ตกลงอะไรทั้งนั้น เขาตะโกน ฉันถูกขโมยชีวิตไป เสียงอีกฝั่งหัวเราะเบาๆแต่ฟังดูว่างเปล่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่พูดแบบนั้นเสมอในตอนแรก อีธานกำหมัดแน่นขึ้นจิตใจเริ่มเดือดพล่าน ฉันจะออกไปจากที่นี่ เขาคำราม เสียงหัวเราะเงียบลงทิ้งไว้เพียงความเงียบอึดอัด แล้วเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้น ถ้านายอยากรอดอย่ามองกระจก อีธานชะงักหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ อะไรนะ ไม่มีเสียงตอบกลับ อีธานรีบกวาดตามองรอบห้อง ไม่มีหน้าต่างไม่มีของใช้ใดๆนอกจากเตียงและกำแพงโล่ง ฮ่าฮ่าแต่แล้ว สายตาของเขาก็สะดุดกับบางสิ่งที่ไม่ได้สังเกตก่อนหน้านี้ มุมห้อง มีบานกระจกเก่าบานหนึ่งตั้งอยู่ตรงนั้น เขาแน่ใจว่ามันไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อเขาเข้ามาครั้งแรก หัวใจของอีธานเต้นแรงขึ้น มือของเขาเย็นเฉียบเหงื่อซึมออกมาตามไรผม มันมาได้ยังไง ตอนที่เขาถูกพาตัวเข้ามาในห้องนี้มันไม่มีอยู่ที่นั่นแน่นอน แต่ตอนนี้ มันตั้งอยู่ตรงนั้น บานกระจกเก่าๆมีกรอบไม้สีดำซีดจาง พื้นผิวกระจกดูขุ่นมัวเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน อย่ามองกระจก เสียงเตือนจากชายปริศนาหลังกำแพงยังดังอยู่ในหัวของเขา แต่ความอยากรู้อยากเห็นค่อยๆคืบคลานเข้ามา มันคืออะไร และทำไมเขาถึงไม่ควรมองมัน อีธานกลืนน้ำลายหายใจลึก ฮ่าฮ่า บางทีคำตอบที่เขาตามหาอาจอยู่ในนั้น เขาขยับเท้าไปข้างหน้าช้า ฮ่าฮ่า สายตาจับจ้องไปที่บานกระจกตรงมุมห้อง ทุกย่างก้าวเสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้พอ มือข้างหนึ่งยกขึ้นสั่นเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะลงบนขอบไม้ของกระจก ความเย็นยะเยือกแล่นเข้าสู่ร่างกายทันที อีธานกลั้นหายใจก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วเขาก็เห็นมัน ใบหน้าของเขาเอง แต่มันไม่ใช่เขา ร่างสะท้อนในกระจกจ้องกลับมาที่เขาด้วยรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า รอยยิ้มที่เขาไม่เคยทำ รอยยิ้มของใครบางคนที่อยู่ในร่างของเขา แล้วริมฝีปากของภาพสะท้อนก็ขยับ ขอบใจ ที่ให้ฉันยืมชีวิตของนาย อีธานผงะถอยหลังทันที หัวใจของเขากระหน่ำเต้นร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมด มันกำลังพูดกับเขา เงาของเขาเองแต่ไม่ใช่เขา ดวงตาของภาพสะท้อนนั้นมืดสนิทลึกลงไปจนเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด ริมฝีปากที่ยิ้มเยาะขยับอีกครั้งชัดเจนกว่าครั้งก่อน ฉันเตือนแล้วว่าอย่ามองกระจก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเขา มันต่ำแหบพร่าและแฝงไปด้วยบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ อีธานถอยไปจนแผ่นหลังชนกับกำแพง แกเป็นใคร เขาตะโกน แต่ภาพสะท้อนยังคงจ้องมองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ฉัน คือนาย รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้นมากเกินไป จนริมฝีปากของมันฉีกยาวไปถึงข้างแก้ม เลือดสีดำซึมออกจากมุมปากของมันหยดลงบนกระจกเป็นวงกว้าง อีธานตัวสั่นสะท้านหัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ไม่ แกไม่ใช่ฉัน ภาพสะท้อนหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แต่ครั้งนี้เสียงหัวเราะไม่ได้มาจากในกระจกอีกต่อไป มันดังก้องอยู่ในห้อง ข้างหลังเขา อีธานเบิกตากว้างกล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งค้าง ลมหายใจหยุดชะงัก มีบางอย่างอยู่ข้างหลังเขา อีธานรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รินรดต้นคอ มันใกล้มาก ใกล้จนขนทั่วร่างลุกชัน หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดแต่ร่างกายแข็งทื่อขยับไม่ได้ เสียงหัวเราะต่ำๆยังคงดังอยู่ข้างหลังเขา มันค่อยๆชัดเจนขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามา อีธานกัดฟันแน่นมือกำหมัดจนสั่น เขาต้องหันไปเขาต้องรู้ว่ามันคืออะไร แต่เสียงในหัวของเขากรีดร้องอย่าหันไป สัญชาตญาณบอกให้เขาวิ่งหนีไปให้ไกลจากตรงนี้ แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นข้างหูเขา ทำไมต้องหนีล่ะ นายให้ฉันยืมร่างแล้วนี่ เสียงนั้น มันคือเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินตอนอุบัติเหตุ ชีวิตนี้เป็นของฉันแล้ว ดวงตาของอีธานเบิกกว้าง สมองของเขาพยายามเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นแผนมาตั้งแต่ต้น ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบข้างหนึ่งก็วางลงบนไหล่ของเขา อีธานสะดุ้งสุดตัว เสียงหัวเราะนั้น ดังขึ้นกว่าเดิม แล้วเสียงกระจกก็ค่อยๆดังแตกร้าว เขาไม่สามารถหนีได้อีกแล้ว อีธานกลั้นหายใจร่างกายแข็งค้างใต้แรงกดของมือเย็นเฉียบบนไหล่ เสียงหัวเราะนั้นยังคงดังก้องอยู่รอบตัวเขา และแล้ว เสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง เศษกระจกปลิวกระจัดกระจายทั่วห้องแต่ไม่มีชิ้นไหนกระเด็นโดนตัวเขาเลย ทุกอย่างเงียบลงทันที อีธานรู้สึกได้ว่ามือที่กุมไหล่เขาค่อยๆเลื่อนออก ความเย็นที่เกาะกุมร่างเขาค่อยๆหายไป เขาสูดลมหายใจลึกๆแล้วหันกลับไปมองข้างหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ห้องกักกันยังคงว่างเปล่าเหมือนทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นแค่ภาพหลอน แต่กระจกที่เคยตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ตอนนี้มันแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่บนพื้น อีธานรีบเดินเข้าไปดูแต่กลับพบสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงกว่าเดิม ภาพสะท้อนในเศษกระจกไม่ใช่เขา ร่างในเงาสะท้อนนั้นดูคล้ายเขาทุกอย่าง แต่ดวงตาของมันว่างเปล่าและริมฝีปากยังคงมีรอยยิ้มเยือกเย็น เราจะได้พบกันอีก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวเขาก่อนที่เงาสะท้อนนั้นจะค่อยๆเลือนหายไป อีธานหายใจหนักรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นคลอน เขาก้มลงมองมือตัวเองยังคงอยู่ในร่างของลูคัส มอร์แกน ทุกอย่างที่เคยเป็นของเขาถูกพรากไปตลอดกาล ไม่มีใครจำเขาได้อีกแล้ว แต่เขารู้ว่า มันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในร่างของเขา และมันกำลังใช้ชีวิตของเขาแทน